กฎแห่งกรรมนี่ไม่เคยเว้นละเว้นใครเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้นตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นนี่เป็นจังหวะ ของชีวิตที่ดีที่เราจะมีโอกาสได้ กลับเนื้อกลับตัวแก้ไขข้อผิดพลาดของชีวิตที่ผ่านมา การขอขมาเนี่ย จะทำให้ ใจของเราเนี่ย ใสสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาในระดับหนึ่งทีเดียวนะจ๊ะ ขึ้นมาในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระดับของวิบากกรรม ระดับหนึ่งก็หมดไป ในระดับหนึ่งนะจ๊ะเหมือนเดินอยู่ใน แต่ว่าอยู่ในระดับพื้นผิวเหมือนเราเดินอยู่ ในน้ำตื้นน้ำตื้นๆที่ชายฝั่งแต่ก็ยังชื่นใจ เหลืออีกระดับลึกเท่านั้นเองนะจ๊ะ ระดับลึกก็คือการหาพระในตัวให้เจอ นอกจากสิ่งที่เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกินท่านมันถึงจะหมดไป เมื่อเรากับพระในตัวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นี่นะจ๊ะ การที่เราทำอย่างนี้ ก็แสดงว่า ส่วนลึกๆนั้นน่ะเราเป็นคนมีคุณธรรมและดวงปัญญา เป็นต้นทางสวรรค์ให้กับเรา นี่ก็เป็นคุณธรรม ที่เรามีอยู่แต่ถูกบดบังด้วย สิ่งที่ไม่ดี ตอนที่เราไปคบคนพาลด้วยความประมาทในชีวิตและก็มีเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมนะจ๊ะ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีทีเดียวเพราะฉะนั้น พิธีกรรมอะไรต่างๆในวันนี้เนี่ยแปลว่าในระดับหนึ่งนั้น วิบากกรรมได้หนักเป็นเบาแล้ว นะจ๊ะ ส่วนที่เหลืออยู่ในระดับลึกคือส่วนที่ เราจะต้องหาพระในตัวให้เจอ นี่นะจ๊ะ ต้องชิงช่วงในช่วงที่ใจเรากำลังใสๆ ด้วยความปลื้มปิติด้วยกันทั้งสองฝ่าย ต้องหาพระในตัวให้เจอแล้วก็บวชให้ได้สองชั้น นั่นแหละจ้ะสิ่งที่เราเคยพลาดพลั้งล่วงเกินนั่นแหละ จึงจะเป็นอโหสิกรรมที่สมบูรณ์ นี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากบวชให้ได้สองชั้น ต้องให้ได้สองชั้น อโหสิกรรมนี้จึงจะสมบูรณ์